หลังเสี่ยงมา สามสิบ วัน สามารถเชื่อผลตรวจ เอช ไอ วี ได้หรือไม่ หลังจากร่างกายได้รับเชื้อ เอช ไอ วี เข้ามา ร่างกายจะมีระยะเวลาในการสร้างภูมิต้านทานให้สูงขึ้น มากเพียงพอจนกระทั่งสามารถตรวจพบได้ในชุดตรวจแต่ละชนิด ที่เราเรียกว่าระยะหน้าต่างค่ะ ถ้าตรวจด้วยชุดตรวจ เอช ไอ วี รุ่นที่สี่ จะสามารถตรวจพบเชื้อ เอช ไอ วี ได้ตั้งแต่ได้รับเชื้อมาประมาณ สอง สัปดาห์ แต่ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าตรวจเลือดหลังจากได้รับเชื้อหรือมีความเสี่ยงที่ สี่ถึงหก สัปดาห์ จะสามารถตรวจพบเชื้อได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเสี่ยงได้รับเชื้อ เอช ไอ วี อันดับที่หนึ่งก็คือ เข้ามาปรึกษาเพื่อรับยาต้านฉุกเฉินภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ อันที่สองก็คือมาตรวจเลือดตามแพทย์นัดหลังจากที่รับประทานยาต้านฉุกเฉิน ในกรณีที่รับประทานยาต้านฉุกเฉิน จะต้องตรวจเลือดที่ สี่ สัปดาห์และที่ สิบสอง สัปดาห์ เพื่อให้ผลเลือดเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ติดเชื้อค่ะ ในกรณีที่มาพบแพทย์หลังจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือไม่ได้รับยาต้านฉุกเฉิน แนะนำให้ตรวจเลือดเพื่อที่จะยืนยันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่ สี่ถึงหก สัปดาห์ค่ะ